จะไปใส่อยากไปใส่อ่าเดี๋ยวจะยังนห้าที่ตามมืออดีตพวกเราเคยอยู่ซอยนี้บอกเคยมานอกอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วกันรู้สุกตื่นเต้นบอกเยอะไรหน่อย สบายดีสบายดีทุกคนและตอนนี้กันอยู่กับซองอลิสาสาวน้อยวิ่วงจันน,นนะทุกคนมืนอวานอลิสามาอยู่ชีดจังหวัดอุดรทุกคนแต่ว่าเขาขนาดจะพักอยู่ที่ฮงเฮมเนาะฮงเฮมเขาก็ชีอยู่นี่เนาะข้างเซนชันเลยจ้าเป็นการพักอยู่อีกครั้งแรกเนาะแต่ว่าเขาจะย่างมือนอวาหันจะย่างไปอะไปใส่ก็เส่วนๆอยากไปใส่ชิไปใส่อยากไปใส่อ่าเดี๋ยว<ป>จะไปยังไ <laughs> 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 นห้ที่เต่าอน่ะอันนี้ไม่ได้ฟังอย่างเลยแบบ เขาสิไปเบิองภูบาฝรั่งโอ <Ch> <the> ้เมนฝาอ้าวสิพาไปเบิองภูบาฝรั่งอยู่พัทยาเอ้ยบ่แมนอันฝรั่งผัดทีแบบคล้ายๆฟิวแบบพัทยาอยู่ที่อุดรเออแต่ว่าแบบว่าเขาบ่ค่อยแบบว่ามาคนหลายประเด็นแบะมอาเป็นคนยานคนหลายนะยานฝรั่งเป็นอย่างคือยานยานเก๋มองยานตัวเองเให้จังบ่ดีเออเอ้ยว่าสิวูดีเคยไปแล้ววะยังบ่เคยจ้าครั้งนี้ อุดดอรนี่มาันจะเทือแอล้วอ,อ,อันนี้ครั้งที่สองเจ้าค,จาครั้งที่สองจะสื่อได้มาครั้งเท่าไหร่อันนี้อ่าอันนี้ถ้านับจริงจังนะครั้งที่สองแต่ว่าเข้ามาในเมืองนี่ครั้งเละสำหรก็อยู่แถวน้องแถวแมคโครแล้วก็โจบ๊บเอาแมคเอาแมคโครยุนออกแมคโครนอยค่ะบัวเบล่ะไอรนกี่โม<ฮ>งไอเอฟเฟอร์เดย์มามานี่ครั้งที่เ <laughs> ท่าไหร่ละ มาครั้งที่หลายเทื่อแล้วหลายเทื่อจนจะจะม่ได้แล้วมันบอจกจนจืดม่ได้แล้วบอกมาหลายจากเ <พอ S 2> ทื่<พ>อเราฝอเฟยเราอยู่มาดุดกันเถอะโอ้ยไอ้ฝอยหากระสิบแปดปีสุขคนสบายดีสิบแปดปีเด้อโอเค,อเคตอนนี้เขากำลังย่างไปที่ตลาดอเอเ้ยบพรมินก่อนที่เขาจะไปตลาดเขาจะไปผ่านที่ซอย ฝรั่งก็เนาะที่มีฝรั่งสุนล้อมฝรั่งหรือว่าจะเป็นชาวต่งางชาติที่มาเที่ยวอ,อุดรนั่นเองโซ่สกิลภาษา,งงา,า,าอัคิดเนาะวันนี้เนาะเมนจะส่วนได้กิ่งภาษาอังกฤษได้คอยู่่ะ next you s p a k English? e n one next one next พาย next p ายโอ้โอเค yeah ว <c oughs> <c oughs> ันนี้พร้อมเนาะพร้อมไปล้าบรรยากาศเนาะไม่ได้ล้าฝรั่งใดฝรั่งอันอีกเรื่องหนึ่งปิดกองกองแต่ว่าตอนนี้จะเป็นล้าบรรยากาศมาทุกคนได้เบิ่งกจะเป็นแล้วได้เมน โอเคเมน,นี้นะทุกคนตักกล้องเฮานั้นจะคือบ่าวเอชิมงานบ้านนะโอ้อเห็นเงียบๆได้หนิเนาะ,ะบบเป็นใกล้กันืลอครับไอศสผ้าอดิษาไปกินเขาะลรืวว่าเป็นการที่เวลาผมไปประเทศเ่าตอน้อศชีสผ้าไปเบื้องนั้นเบื้องนี้อันนี้ก็เลยเอาฟิวยางดีกวนอ,นอดิสาเดี๋สีได้หัวม,มุมมุมหนึ่งของเจ้าดอนธาน,นีเป็นยังไงไอศชีสผ้าไประชมเบึง ที่จริงเขาก็บโบฮู้บอกว่าเขาอ่ะจะไปบ่งได้แต่ว่า<อ>บ่เอ๋เนาะเป็นคนจะพาจะพาเขาไปอริสาก็ยังบ่เคยไปไปมือะละ<า>หม่องละหมอ่หมองตัวเนาะต่างได้บางยังหอูอาจจะเชยนะถ้าพี่น้องยูจะไปหรือเปล่าท่าน,นี้มันอาจจะเฮ้ยอันนั้นเพื่ออันนี้ภาษาสักนี่บอกพี่น้องอาจจะา่าแต่มันไม่ใช่น้องเป็นคนต่างประเทศหรือว่าเป็นคนต่างถิ่นมาเที่ยวนะนี่น้อไมคนไปอีกมุมมุมหนึ่งไปไปน้ำกันอันนี้เป็นอย่างโบอีอันนี้คือตะ بان แดงนะจ๊ะ มันคือฮานเบียคือที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อก่อนตะวันแดงน่ะเป็นผับที่ดังที่สุดของประเทศไทยถ้าใครได้เที่ยวตะวันแดงนี่คือที่สุดเลยมันเจ็ดหมัดตะวันแดงบอกจะเป็นแบรนด์เอาพูดเลยสิเจ็ดหมัดเอยต่างกันนะต่างนนะตีกันวะแต่ปัจจุบันนี้เพื่อนกก็มีอันอื่นขึ้นมาแสกแชงแต่เมื่อก่อนชาวูฏาได้เที่ยวตะวันแดงนี่คือที่สุดแล้วจะกี้กันเกิดบ้านเราอายุบ้านหอดเสาบ้านใดกี่ข้างเบียร์วนีเป็นนี่เลยตะวันเจ็ดตะวันนดเออเลิศเลิศเอายังไงอยู่ เสร็จมดอันทุกคนถ้าอยู่ลาวนี่เขาจะกระชื่อเอิ้นว่าอันนี้มันฮานไฟแสงสีเออถ้าคนลาวเขาจะอาจจะฮู้กันภาษาซอนมด้วยเปล่าเมนเขาจะเบ็ดเชยไหมไม่ดูก็พอต้งคลายหน,น่อยฮะคลายนะคลายเนาะได้เนาะ ฟรีบอกบียร์จะมานำก้นนำแข็งฟรีตลอดนะคะเขาบอกว่าเบียร์ล่ะฟรีไหมอันนี้ก็เมนวะนี่อันนี้เขใช่อันนี้เป็นบาร์เนาะคำก็ตาเพย์ตาเดี๋ยวทำเขาจีบเรโดยสบายดีปกติปกติเขาเจ้าก่ว่านมันคนต่างประเทศ่ยหรือมั้งแม่คืัวส่วนแคนไทยขับรถมายางแถวนี้ที่างน้ น่ข้าวเจ้าหองมาเอ <ง S 1> อมานี่ยสวอทำท่าแบบไปนั่งทำท่าไปนั่งเลยอันนี้แบบสูตรรวมเลยเนาะแบบมันจะอยู่ในแบบร้านเดี่ยวเลยนะนนแบบแต่เดี่ยวเป็นหนึ่งจงุแบบว่าคนมากเนาะทุกจังหวัดจะต้องมีชาวต่างชาติมาดีดที่จุดแรกของ,งเดียเด่ยว เขาก็ซีย่างไปเรื่อยๆเนาะผู้สื่อข่าวใดสัเสื่อที่มาเห็นอันนั้นเนี่ยซีอยากเข้าหรือวะอยากเข้านะถึงเต้นคันเบลทัมกับทักทายยิมเซฟเป็นดำเรียูยังไม่ดื่ครับได้ถ้าอายุหอนี่เข้าแล้วได้เหมือนกันได้เหมือนกันเล็ดเล่ยหน่อยพัทยานี่หลายกว่านี่อีกเป็นบ่อเบอเอ๋อเบอเอ๋เคยไปวะเบอเล่นไม่ดื่มเคยเห็นพัทยามันจะเป็นแบบ ค่ะค่ะแบบเงาทุกทุกบอลเลยแบบทุกห้าเลยที่เป็นแบบนี้เลยเป็นบอกครับไปนะก็นี่จะเต้งโซดเต้หมดทางนี้เขายังมาแนวนี่อะลรพอซ้ายมันกระสีน้าเรือยมาชิมเบียงสิน้ามีเบาแบบดึงมาเลยนะมีแบบพี่ขาหนูไม่มีตังค์เที่ยวไหมเที่ยวไหมหนูแต่ว่าซ้ัมมี่กระตือรือร้นตื่นเต้นนอร์สแับเฮาเตื่นรู้สึกเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นเพราะว่า ที่เราไม่เคยมีอะไรแบบนี้แต่ก็รู้สึกท้าทายดีหรือว่ามีแต่ฮาโบฮูอะฮึมเปอนฮาโบฮูแต่แบบใครเป็นซอยซินามันจะเป็นยวนแข่เข้มของแต่บบเห็นมันมีแบบผู้สาวแล้วซินาโบมีมี้ก็น้อยอาจจะแบบฮันเนี่มันนโยมขาจะใส่แบบฮันแบบผู้สาวนั้นเลยดีโบมีอะไรจะาด่งหัวเป็นหัวแจ้งนี่ใช่ไหมเหคยฮอตดึงดึงออกเค เอาเมื่อกี้เ่าเห็นแต่ว่ามึงเมื่อกี้เราสาวสองดึงแค่แต่ว่าอาจจะเป็นจํานวนน้อยเพราะว่ามันยังโบถึงขั้นแบบว่าเปิดเผยคนเห็นปั้นนั้นเท่านั้นแต่กะกำลังจะมีแต่ท้องกามเต้องเจอว่ได้เห็นเอนที่เสียหายแล้วแ่ก็อย่างเสียหายมาผ่อนคลายสถานที่มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไอ้ทำไมขึ้นเงินเนี่ยขันงเงินมาเดียวนะตัดทิ้งมาเสิร์ฟแพงอืมตัดทิ้งเสิร์แพง ไม่เลยมาลันเซงเสียงอ่ะเาที่างอังกสุดหลายก็ิเป็นแบบว่าช้าตังซาี่เอาเฮดสกจูแับวันนี้โอ้ยเป็นบ้า มึงยังไงใช่แหละไอ้พายคุยอะไรมาฝรั่งเหี้ยไรไอ้สิก้องนี่แหละเอาพวกเทพได้ได้โอ้ยแฟนว่าจะนะแมนแล้วแสดงว่ามันความหมายว่าเขาคือก็ไอ้คุยใช่ไหมแบบถ้าจจะเป็นการพักทายบอกแต่ว่าข้าไม่เห็นอยุตตาเทพบุได้ใดเขาด่าเขาตีหัวใดคนมาทำอยู่บ้านเราไงไอ้หมาไอ้อะไรเออมันด่ามวนซัวคือเขาบูนี่แ่นว่า อันนี้ก็คืออันสิ้นสุดันบ่อแถวนี้เอยืนถ่ายรมปหนสิเอ้ยได้อยู่มุมเนี้ยยืนยืน้ซื้อก็ได้ไว้แคบเอาก็ได้เอาเข้ากล้องหน่อยยังมาสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งโอเคครับอดีตพวกเราเคยอยู่ซอยนี้พ่อริษากับพี่พี่ก็ได้เขาว่าให้สาวๆมาเที่ยวกันเนี้ยลองดรืะ เยอะอีกเยอะยังมีซอยอื่นบ่นน่นี่ครับแต่ว่าบริเวณแถวนี้หวานเลยแถวนี้คือกันเดียวบถวนี้ละกันซอยออนประมาณสี่ห้าบอนเซเว่นสี่ห้าบอนอัตัวเมืองหนึ่งก็มีโบหมายถึงว่า ตบ้านหนึ่งเนะี่ยมันมีหลายแหงแบบหลายหลายจุดนะอยู่ลาวกับหลายแลย้วได <laughs> มีฮอตอันแถวอันปากเซกอย่างก็มีแล้วแต่ว่าเขากับโฮูว่าตอนนี้มันมีจักสาขาแล้วนะนักสุดเลยคนะรบสิบสุดเลยเป็น,นย,ปยังไง <c oughs> ชอบแบบนี้ไหมอดิสา <c oughs> ถ้าไปเที่ยวเนี่ยชอบไปเที่ยวแบบนี้ไหม โบแมนคิลอะไรยังปะแมนอันนี้แบบอันนี้เฮากับมาเบิึงซื้อเนาะว่าบ้านเมืองข้าเจ้าเป็นอะไรสินะอันนี้ก็มาเบิึงแต่ว่าถ้าถามว่ามักหรือว่ามาเที่ยวมีบอกระเบงทุกคนมาเปิดประสบการณ์ไงคะเอาสัตว์เสริมได้มากบอในมุมมองสัตว์เสริมนอกราคันคันยังน้อยกับโบหมักแต่ว่าคันต่อเนี่ยผมก็รู้สึกว่าท้าทายเลยกันหน้าตื่นเต้นดี ตื่นเต้นดีกับมาวันนี้เนเต๋อบอ,อ,อ,อ่ะทุกคนตอนนี้ก็อ่าออกมาจากซอยนั้นแล้วนะทุกคนเดี๋ยวถามความรู้สึกไอ้ป้าสิวก่อนว่าที่มาเห็นแบบนี้รู้สึกจังไดแล้วเคยมาสถานที่แบบนี้บอหมบบักบอกับบอเคยมาเนาะอันนี้เป็นครังแรกแล้กันรู้สึกตื่นเต้นบอเคยเห็นอย่างแบบนี้เหมือนแบบยุวันเฮาบอมีเนาะม,มันแปลกตาสำมเนียงข้างไหนก็เป็นสำเนียงข้างนั้น สำเนียงคนเหนือเจ้าแข่งใดอุดมใจชนเผ่าปนิชนเผ่าลื้อโอ้ไทยลื้อว่ะไทยลื้อมาหมู่ไทยลื้อทัดไทยน่าอะไรเขาจะขอภาษาเดียวกันนี่ว่ะว่าภาษาเดียวกันแต่เนิ่นๆนอดนึงแต่แต่แต่ภาษาชนเผ่าเจ้าของมีบ้างมีมีมีต่างหากเนาะมีสมมติว่ากินเ้่าลองวัวตัวอย่างหญ่กินข้าวกินข้าวกินข้าวอะไรรู้สึกว่ามันแปลก จะไปไหนจะไปไหนคือจิบไปหน้าจิบจิบปหน้าจิบไปหน้าโอ้จิบไปไปที่หน้าไปเลยจะได้ไเลยเลี้ยวฉันเสอร์หลักคนไหนคนสวยคนสยามบุรีเห็นบ่ะเคยไปอยู่สยามเรียนป่ะเรียนอยู่ที่นั่นแล้วก็เว้าเปิดยูบุ๋งไซไอเคยไปเมืองหุ่นอ๋อไอจิบเปิดไทยไล่ข่งกับจีนองช่วยพรมุ่ง สมัยรึไม่ไปแอมป์โรยจุดตนมงมงบบได้มอแบบนั้นกูรู้กูรูแมนบอกเรียบเรียบไออันแล้วก็ริมซื้อไอ้ก่อนเขาจะไปเลึกมาไปกินข้าวมุนบอกมากินข้าวไต้รื้อนี่อยู่แต่เมืองไหนภาคส่วนไหนยูมึงแบ่งก็มีเจ้ายูเจ้ายูไทยหรือยู่ใส่ยูมึงแบ่งมึงแบ่งจะยบ่งระวังระวังค่ะแมนก็ต้องห่วงไปตลอดนะว่าใช่เป็นคนไทยนี่ไป เมืองหุ่นอี่ประตังก็สิบข้างเราไปแวะเมืองแบมบ์บไปเมืองหุ่นเลยเคยแต่ทรงคนไหมอ๋อเหรอรถตู้เมืองหุ่นกับรถไปสายเดียวกันบังเวลาเจ้ากับเจ้ากับจะไหนรถไฟไปขึ้นรถตู้ต่อสอง่ยวโอเคเลยอดิสาโอเคแกสนทุนคลิปนี้เลยมักอยู่มักอยู่อมักอยู่ค่ะมันบ่มีเดี๋บ้านเราเออแต่ว่าถ้าว่าไปเที่ยวแบบนี้ไปบอกับ อาจจะไปนั่งไปนังไปดิ้งไปอย่างซื่อๆมันบอมันมันแสบตา่ดื่มไหมดื่มดื่มได้ไหมดื่มได้แต่ไม่ชอบแสงมันแส่บตาไม่ไม่สมมติว่าดื่มนิดหน่อยเนี่ยได้ไหมอยากพากพาไปเที่ยวได้ได้ทริปอะไรเทียวได้ไหมจอกได้ไหมไม่อไม่ไม่พอไม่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 เออยอน้องอสิมาเ้ยบอเีาน่องาแล้วก็ิากิน ยามไอ้ไปมีแต to so ่มูเจ okay. ้าพาไอ้กินเนาะอันนี้ก็มาลองเบิองเบียร์ไทยลองเบิองเนาะได้พร้อเขามเนเดี๋ยวไอ้ัจนให้เด้อเจ้มาจะโป้ซองโป้นล้เจ้สองหนึ่งเขาแต่ฝนหนึ่งพวกแก้วโป้ได้ยิ่ยูไทยสามแก้วเนาะยูไทยสามแก้วเสามแก้วกันต้มประมาณสองร้อยบาทกต่สตูว์ยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนาะแสนกว่ากินเนาะแสนแสนฝ่ายแสนฝ่ายน้ำเจ้าพาไปดิง โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายสบายดีบีายบา